ขอหาก่อนนะมันต้องมีอะมันมีอยู่แล้วแหละ
ฟินเนาะ ปิดเทอมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันมีครั้งหนึ่งเขาเคยไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วเขาไปเจอนี่
ปิดเทอมมันก็ฟินอย่างนี้แหละเนาะ เมื่อกี้เสียงหัวเราะแม่ต้องหันมาควับเลยพี่ที
อันนี้คือไม่ใช่อยู่ในห้องนะนี่คืออยู่โรงอาหารตอนเช้า
แล้วก็หัวเราะอะไรแล้วหันมาฟับเลย
ฟันเหยิน
พี่ทีหัวเราะอะไรเมื่อกี้ลูก
เปล่าครับ
หัวเราะแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ หัวเราะจนแม่ต้องหันน่ะได้ไหม
อืม
อยากเห็นพี่ทีหัวเราะลูก มันไม่อยากเห็นพี่ทีหัวเราะน่ะ หัวเราะยังไงอ่ะ เอาจริงเหรอ
นี่
หัวเราะแบบนี้จริงเหรอ เอาคอน่ะเอาแม่ซูมกล้องอยู่นะ เมื่อกี้แม่เห็นหมูเด้งด้วย เอา
ไอ้
แล้วทุกคนก็จะได้ขำก่อนนอนนะคะ
ไอ้คนนี้มันเบียร์สกิบิดี้ชอบฟังเพลงซิกมาบอยไอ้คนที่เขาส่งไว้น่ะ
เออ
จริงมันชอบ
ก่อนนอน
มัน เวลาแบบเวลาเขาชอบไปพูดกวนมันชอบบอกว่ายุ่งค่ะยุ่งค่ะ เฮ้ยไอหมีนี่ เขาก็มี
มีไหนอะลูก มีไหน
ตอนนั้นเขานั่งอยู่กับหยกแล้วก็
โอ้ยฟิน ฟิน ชิลเกิน
<laughs> อยากเห็นอะ อุ้ย
น้องหมีเหรอ ยายไม่สนใจแล้ว
คนไหนอะไอที่มันหันหน้าถือโทรศัพท์ไปนะ
ตัวใหม่มาเหรอไม่สนใจแล้ว
แป๊บนะคือ เพื่อนเขาอะจะ
หมูเด้งอะ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เที่ยงคืน20 นาทีแล้วค่ะทุกคน
เขามีอะไรให้ดู
ปิดเทอมเนาะ
อันนี้คือ มีเพื่อนมาถ่ายรูปเขาเขาก็เลยทำอันนี้ใส่ เอาจริงเอาจริง อะไรนะ อะไรนะ มีใช่ แล้วเป็นเกย์
นี่แหละ
คุณเล่น เดี๋ยวเขาขอหารูปคนเนี้ยห้องก่อน อะนะ
ฟินเกินดูท่า
อันนี้ก็นี่เหมือนกัน เพื่อนเขา เชิญ
เล่นอะไร <laughs> แม่จะดูว่าหนูดูอะไรกันคุยอะไรกัน ไม่เห็นเลยมีเอียงโทรศัพท์นี้ด้วย มีการเอียงหน้าจอหนีด้วย แบบนี้ก็ได้เหรอที่มีความลับกับมีเหรอลูก ที่ห้ามมีความลับกับหมามีนะ แล้วหันหน้าจอหนีทำไมอะ
เอาไปดูเถอะ
ไหน <laughs> ไหนขอดูหน่อย <laughs> ดูอะไร
หามาจากพิน
จริงเหรอ
มันคือรูปตลกดีหนูก็เลยส่งให้เพื่อน
อ๋อ แล้วหนูจะหันหน้าโทรศัพท์หนีทำไมอะ
นี่ บักนี่ไปออทิสติก
อันไหน แล้ว ไม่แล้วพิธีแกล้งหันโทรศัพท์หนีเฉยแกล้งหมีเฉยเหรอ
ใช่
แกล้งให้อยากรู้อยากเห็นใช่ไหม จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก ดูซิว่าหมามีจะมีปฏิกิริยาไงใช่ไหม เกินล้ำ
ไม่รู้อ่ะ แต่มันมีเพื่อนถ่ายแล้ว เอามาลงในไลน์กลุ่มเขาก็เลยไปบันทึกมา
ล้ำเกิน ไปละ ไปดีกว่า จอบดูคนมา5 นาทีละ บ๊ายบาย Good night ครับที Good night ครับ มองไม่เห็นหน้า